สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับ วิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม Lumion Pro หก นะครับ ผมเสือหรือ Nickname ที จี Man Admin Page Lumion Tutor Thailand และ Lumion ไทยครับ วันนี้เรา จะมา แนะนำกันถึง เรื่อง การใช้งานในโหมด Build นะครับ หลังจากที่เราคลิกในโหมด Build มานะครับ เราก็จะมี อ่ะ อันนี้ผมเปิดซีนตัวอย่างไว้ละ ก็คือว่าขอบคุณซีนตัวอย่างนะครับ จากท่านพจน์ คนไหลดอยครับ จากนั้นเรามาดูเริ่มต้นกันเลยนะครับ ทางซ้ายมือครับ โหมด Weather ครับ ก็คือโหมดปรับสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับ สภาพภูมิอากาศอะไรเงี้ยครับผม ก็ไปกันง่ายๆตรงตัวเลย อย่างเช่นทิศทางของแสงนะครับ แสงอาทิตย์ นะครับ เราขยับดู ครับผม ตรงนี้เป็นการ ทิศทางใน มุมสูงต่ำนะครับ ก็คือว่าเวลาเที่ยงหรือว่าประมาณสามโมง สี่โมง ห้าโมง หรือหกโมง จนกระทั่งครบค่ำครับ นี่ครับ สมมุติเรา เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นเรื่องของเมฆครับ อพอเรื่องของเมฆก็ต้องมาชนิดของเมฆครับ คลิกเข้าไปครับ มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยครับ หลายรูปแบบ อันนี้ก็ปรับความหนาแน่นของเมฆครับ เห็นไหมครับ ปรับความหนาแน่นของมัน ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของแสงนะครับ ความเข้มของแสง ความสว่างของแสงต่างๆ ทดลองปรับดูครับ ปกติมา จะเป็นที่ ศูนย์จุดเจ็ด ครับ ของ Lumion Pro หก ถ้า Lumion Pro ห้า ก็จะเป็นที่ ศูนย์จุดห้า ครับ แสงสว่างจ้าเลยครับ โอเค เรากลับมา ที่เมนูอื่นกันนะครับ ต่อไปเป็นเมนู Landscape ครับผม เมนู Landscape ในนี้ก็จะ มีคำสั่งมากมาย อย่างเช่น การสร้าง ผืนดินนะครับ การดึงดินขึ้น กดดินลง การทำดินให้มันเป็นเนินราบ หรือจะทำเป็นแบบ ภูเขา หรือว่าเป็นเนิน นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมายกตัว เดี๋ยวเราค่อยมาศึกษาละเอียดกัน อันนี้เกี่ยวกับ น้ำ ในน้ำ การสร้างน้ำก็มีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้คือสร้างโอเชียนก็คือทะเลปุ๊บเห็นไหมครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที ปิดก่อน ถัดมาคือการสร้างหญ้านะครับ นี่ครับ เปิดการสร้างหญ้าต่างๆ ความสูงของหญ้าเห็นไหมครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกัน ส่วนตัวนี้เป็นเรื่อง terrain ครับ ถ้าเกิดมีรูปแบบของ terrain เราเลือกมากมายครับผม ในเมนูตรงนี้ ที่ Lumion กำหนดมาให้นะครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที อันนี้โหมด paint ก็เหมือนกับการ ระบายสีทาสีครับ อธิบายกันง่ายๆ เราต้องการทาสีอะไรต่างๆ เราก็คลิกไปนะฮะ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกโหมดถัดไปนะครับ คลิปวิดีโอถัดไป จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเยอะ ที่เรามาดูเมนูถัดไปคือเรื่องของ Material Material นี้ก็คือการ กำหนด Material ต่างๆ ที่โมเดลที่เรานำเข้ามาทั้งหมดนะครับ จาก SketchUp เนี่ยพอเราคลิกปุ๊บ Material นี้มันก็จะขึ้น Material Library มาให้เราตั้งค่า โอเค ยกเลิกไปก่อนนะครับ เรื่อง Material ต่อไปเราจะคุยกันภาษาของ Lumion เลยนะครับ อันนี้เราแนะนำเบื้องต้นไปก่อน Object ก็คือการนำ Object ต่างๆ ที่โปรแกรมมีให้เนี่ยครับ พวกเนี้ย สำเร็จรูปเนี่ย สำเร็จรูปนะครับ เอามาใช้งานนะครับ แล้วก็ หรือ การเคลื่อนย้าย สเกล เคลื่อนย้ายแบบแนวตั้งหมุน ต่างๆ Context Menu หรือว่าจะเป็น อะไรเมนู Property การแก้ไขโมเดล การลบโมเดล หรือว่าในโหมด Move Mode เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาศึกษากันอีกทีนะครับ เหล่านี้คือการ แนะนำ ตัวโปรแกรม Lumion Pro หก ในโหมดของ Build Mode ก็ขอจบสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว เรายังมีโหมดอื่นอีก แล้วต่อไปหลังจากจบการแนะนำทั้งหมดเราก็จะมาเริ่มใช้โปรแกรมกันจริงจังนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผมที่รับชม